ตัวนี้6,500แล้วตัวนี้3,500ค่ะ ตัวนี้6,500คือกันค่ะ8,500ค่ะ ตัวนี้เอา4,900ไอ้
4,900เป็นงัวตัวแม่เด้อพี่น้องนี่
ตัวนี้นี่5,500ค่ะ ตัวนี้ก็5,500คือกันได้กับตัวนั้นถ้ายกอันเหมาๆไปเลยนี่เอาไปตัวละ3,900เพราะเอาไป
คือตัวละ3,900นึงพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเอา งัวราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องครับกับ AT Farm นะครับพี่น้องครับเอากะ ห่างหายไปโดนเติบแล้วนะครับสำหรับ AT Farm มื้อนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นงัว ชุด งัวไอยานมนะครับพี่น้องเป็นงัวสาวน้อยแล้วก็พร้อมกับที่เด็ดผู้นี้มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้ควายไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็น ควายเป็นชุดนะครับพี่น้องครับนี่แหละราคาที่ เอาถึกๆให้เลยนะครับพี่น้องครับมีหลายโตนะครับเด้อสำหรับผู้ใดอยากจะได้ควายไปเลี้ยงนะครับเนาะอยากจะยกฝูงไป งบบ่หลายก็สามารถมาเลือกเอาได้นะครับ สำหรับ AT Farm พิกัดกะอยู่ที่บ้านหนองคูขาดตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ งัวสาวน้อยก็มีหลายโตเลยแหละครับพี่น้องครับ นี่ราคาสิเปิดไว้เท่าใดเดี๋ยว Boonchoo สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นกะ สิพาไปทักทายกับทางน้องอุ้ยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Boonchoo หายไปโดนเกือบปีเลย
เกือบปีนะครับพี่น้อง
พักเกือบปีเลยค่ะเดี๋ยวมื้อนี้กลับมามีทั้งงัวทั้งควาย
ครับผม
เดี๋ยวฝากเบอร์ก่อนเนาะค่ะเบอร์โทรติดต่อได้ค่ะ 063 607 1163 ID ไลน์กับเบอร์นี้เลยค่ะ แม่น
บรรยากาศส่งเขาล่ะครับน้องอุ้ย
คลิปนี้นี่เป็นลูกค้าออกเองนะคะค่ารถออกเองเลย
ออกค่ารถเอง
เป็นราคารับหนาของเท่านั้นมื้อนี้
แต่ว่าการรับประกันยังก็คือเก่าเนาะ
แม่นค่ะแม่นตัวไหนมีตอนนี้ก็สิแจ้งค่ะ
ครับผมสำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวอยากได้ควายงัวน้องอุ้ยกับเพิ่นก็มีอยู่ตลอดนะครับเพียงแต่บ่ได้ลงคลิปซื่อๆ
แม่นค่ะ
งัวเป็นก็สิเป็นงัวไอ้แบบนี้แหละครับพี่น้องครับงัวราคาเกษตรกรนี่แหละ
หลักพันค่ะหลักพันทุกตัว
หลักพันทุกตัวนะครับพี่น้อง น้องอุ้ยจะเริ่มจากควายก่อนเนาะ
เอาควายก่อน
ติพาเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อครับพี่น้องครับ
เร็วๆเลยบ่อย
เอาเร็วๆเลยนี่นะครับติพาเบิ่งบรรยากาศ เป็นฝูงควายนี่มันจะตัวอีกคอกนี่
8ตัวเดี๋ยวแยกเป็นตัวตัวให้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวที่แยกเป็นตัวไห่นะครับพี่น้อง
หน่อย
นี่นะครับเราจะพาเข้าไปดู เดี๋ยวตอนเข้าไปทางคุณลูกไปทางคุณไปทางจังเถียนจังสิบ่มืดเดี๋ยวให้ Boonchoo อยู่ทางนี้ นี่เดี๋ยวนะครับไปทางนี้ลูกไป โอ้มีเบอร์ให้เดี๋ยวต้นนี่
มีค่ะมีเรา
เอาเบอร์ตามเลขนี่นะครับเด้อ
แม่นค่ะแม่น
เดี๋ยวต้องเอาของเอาไปทางนี้ทางสิบ่มืดนี่ทางนี้เอา ควายอยู่นี่คอกนี่จักตัวนี่อุ้ย
มี8ตัวอยู่นี่
มี8ตัวเป็นตัวแม่จักตัวตัวผู้จักตัว
ตัวแม่จักตัวเนาะแม่เนาะตัวผู้มีหนึ่ง ตัวผู้2ตัวมั้ง แม่น
เอาก็เอาตามเบอร์เลยเด้อพี่น้อง เบอร์เอาตามตัวควายนี่แหละครับ ควายอยู่นี่อายุจักเดือนถึงจักเดือนอุ้ย
ประมาณ 4 ถึง 5-6 เดือนประมาณนี้ค่ะ
4 ถึง 5 เอาไล่เป็นตัวไปเลยเด้อพี่น้อง
จ้ะ ไล่เป็นตัวกันเลย
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้เบอร์ 11 นะครับ เอาตัวอยู่นี่ เบอร์อยู่ไหล่ท้ายควายนี่เด้อครับ
เบอร์ 11
อันนี้เป็นตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่ 11 ควายจักเดือนครับ
ประมาณ 4 เดือนได้
ประมาณ 4 เดือนนะครับ พี่น้องครับ แม่น ประมาณ 4 เดือน สูงดีประมาณจักเซนอุ้ยนี่
บ่ได้วัดเลยอ้ายอันนี้คือเขากะเอานี่ล่ะ
บ่ได้วัดนะครับ
เบิ่งเอาโลด
เออ นี่แหละครับพี่น้อง
มันเป็นควายราคาหลักพัน
นี่เป็นควายหลักพัน เดี๋ยวสิถามให้เบิ่ง เบอร์ 11 นี่ตัวนี้เท่าไหร่
เอา 3,900 ค่ะ
3,900 ออกรถเอาเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ เด้อ ออกรถเอง
3,900 เดี๋ยวผู้ใดอยากยกหลายตัวก็จังเลือกเอา อันนี้เบอร์ใดนี่ เอาเบอร์ 7 ก่อนก็ได้
ตัวนี้เบอร์ 6 ค่ะ นี่เบอร์ 6 นะ
เอาตัวนี้เบอร์ 6 นะครับพี่น้อง นี่เบอร์ 6 เบอร์ 6 นี่จักเดือน
ประมาณ 4 เดือนคือกันได้
4 เดือน เป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง
ตัวผู้ค่ะ
เป็นตัวผู้ ตัวนี้เท่าไหร่นี่ล่ะคะ
3,900 คือกันได้
ตัวนี้ก็ 3,900 นะครับ แม่นค่ะ พี่น้องครับ ตัวผู้ 3,900 นะครับเนาะ เบอร์ 6 นะครับ ตัวนี้พี่น้อง นี่ป้ายหมายเลขอยู่ข้างซ้ายนี่ครับผม
แม่นค่ะ เบิ่งสีชมพูเด้อค่ะ
3,900
แม่น
ผู้นี้เลี้ยงจะได้ก็ใหญ่ขึ้นขายได้หมื่นนี่แหละพี่น้อง เอากำไรล้วนๆ ตัวนี้เบอร์ที่เท่าไหร่ เอาตัวใดอีก
ตัวนี้เบอร์ 7 นี่ เอาเบอร์ 7
เอาตัวเบอร์ 7 ตัวนี้ตัวแม่
แม่นค่ะ
เอ้ย ตัวนี้งามนี่พี่น้องครับ
ตัวนี้งาม ตัวดีค่ะ ตัวเมียด้วย
เบิ่งทรงเป็นตัวแม่พร้อม ทรงงามเลยล่ะตัวนี้
ตัวนี้แม่ใหญ่หน้าสวย
เนาะ
แม่นค่ะ แข้งขา
แข้งขาก็ใหญ่ดีพี่น้อง ดึกดี
เบอร์ 7
ตัวแม่เด้อครับ ไอ้เท่าไหร่อุ้ยตัวนี้
3,900 คือกันค่ะ
ตัวนี้ก็ 3,900 เด้อครับ ตัวแม่นี่พี่น้อง อันนี้เบอร์ 7 ตัวนี้ทรงดีงาม งัวประมาณจักเดือนก็อุ้ย
ไอ้ควายประมาณตัวนี้ประมาณ
โอ้ ควาย
3 เดือนค่ะ
ประมาณ 3 เดือนนะครับตัวแม่นะครับ
แม่น
ต่อไปเอาตัวไหน
ต่อไปเอามาคอกนี้ก็ได้
เอามาคอกนี่
เดี๋ยวมันสิลง
อันนี้เบอร์ 9 แม่นบ่
แม่นค่ะ ตัวนี้เบอร์
เอาตัวเบอร์ 9 นี่แหละพี่น้อง แข็งดี เบอร์ 9
ได้ละ
ออกมาทางนี้ลูก
มาดู
เออ มาทางเพิ่นจังสิบ่มืด ไล่ไปทางพี่อุ้ย เออ ไปเด้อพี่น้อง ผมไล่ควายทางนี้กัน ตัวนี้นะครับเด้อ เบอร์ 9 เด้อพี่น้อง
เบอร์ 9 นี่
หน้าแดงๆ นี่แหละ
อันนี้ตัวผู้
เป็นตัวผู้เนาะ
แม่นค่ะ ตัวผู้
เออ ตัวผู้ตัวนี้เท่าไหร่
3,900 คือกันค่ะ
3,900 คือกันเด้อพี่น้อง
แม่น
3,900 นะครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ เดี๋ยวนะพี่น้อง ผมหามุมถ่ายกัน นี่บ่มืด เออ นี่ 3,900 นะครับ ตัวนี้เด้อพี่น้อง
เนี่ย
นี่จักเดือนก็อุ้ย
ประมาณ 4 เดือนค่ะ
4 เดือน เอาตัวใดอีกบ่เนี่ย เบอร์
นี่ ตัวนี้ก็ได้
อันนี้เบอร์ใด
ตัวนี้เบอร์ 13 ค่ะ
อันนี้เบอร์ 13 เด้อพี่น้อง เอาตัว 13 นั่นเด้อครับ
13
ตัวนี้ก็สูงเติบอยู่ดอก
ตัวนี้ไปก่อน
เอาไปก่อนเดี๋ยวผมหลบควายกันพี่น้อง เออ เบอร์ 13 ตัวนั้นนะครับเด้อ
นี่ตัวนี้เบอร์ 13
ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่
ตัวแม่ ตัวนี้เท่าไหร่เบอร์ 13 นี่
ตัวนี้ 4,500
ตัวนี้ 4,500 มันตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่ค่ะนี่
ตัวใหญ่กว่าหมู่ 4,500 งัว เอ้ย ควายประมาณจักเดือน
ตัวนี้ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนค่ะ
ประมาณ 5 ถึง 6 เดือนเด้อครับพี่น้อง
แม่น อันนี้เบอร์ 13 อันนี้เบอร์ 12
เบอร์ 13 เออ นี่บ่บังกันแล้ว เบอร์ 13 นะครับ 4,500 ออกค่ารถเอา
4,500 ออกค่ารถเองค่ะ
หมายเลข 13 เออ นี่ มุมนี้ก็ค่อนข้างจะเห็นชัด เอาตัวใดอีกบ่ได้
วันนี้เบอร์ 12 เรียกไปเลยเบอร์ 12
เบอร์ 12 ออกไปทางพุ้นลูก ยังสิบ่มืด เบอร์ 12 ตัวนี้ก็ตัวแม่ เดี๋ยวนะ
เลยไปก่อน
หาป้ายกัน นี่คันเบอร์มาทางนี้มันสิมืด พี่น้องสิบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวนะ เบอร์ 12 นี่ ตัวนี้เด้อครับเด้อ
นี่
ควายประมาณจักเดือนน้องอุ้ย
ประมาณ 4 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ 4 เดือนกว่า
อายุไล่ๆ กันเลยหลาย
อายุไล่กัน ตัว แม่น เบอร์ 12 นี่เท่าไหร่
4,500
4,500 คือกันนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ อ่างๆ ตัวดีอยู่
คู่กัน 12 กับ 13 คู่กัน
เออ ตัวนี้ 12 ตัวนั้น 13 แม่น ตัวละ 4,500 นี่ ตัวละ นี่เบอร์ 12 นะครับ เบอร์ 12 เดี๋ยวนะ ผมนำมึงเบอร์ 12 ก่อน พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวนะ แล้วบอกลูก มันก็ติดกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวนะ
ควายมันไปนำกัน
ควายมันอยู่นำกันพี่น้อง อ่ะ เบอร์ 12
เบอร์ 12
4,500 จ้ะ นะครับ ต่อไป
เบอร์ 10
เบอร์ 10 เบอร์ 10 นี่ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เด้อครับพี่น้อง เบอร์ 10 นะครับ เบอร์ 10 ควายจักเดือนแล้ว
ประมาณ 4 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ 4 เดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับ เบอร์ 10
ตัวนี้สิมีตำหนิหางขาวเด้อค่ะ
ตัวนี้สิมีหางขาวเด้อครับพี่น้องครับ นี่ ปลายหางนี่นะครับพี่น้อง หางขาวนะครับ เบอร์ 10 แต่เป็นตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวแม่จ้ะ
ตัวนี้เท่าไหร่น้องอุ้ย
ตัวนี้ 3,900 ค่ะ
ตัวนี้ 3,900 เด้อพี่น้อง
แม่น
3,900 นะครับเนาะ ตัวแม่ จ้ะ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นออกมาพี่น้อง มาอยู่มุมนี้ยังสิชัดลูก เออ เออ นี่ เบอร์ 10 นี่แหละครับ 3,900 นะครับ เดี๋ยวตัวใดอีก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวได้พี่น้อง
ถ่ายแล้ว เบอร์นั่น เบอร์
เบอร์นั่น
เบอร์ 8 ถ่ายยัง โอ้ ยัง เหลือเบอร์ 8 นะ
เดี๋ยวนะ ออกมาทางมืดบ่
ได้บ่
ต่อไปเบอร์ 8 บ่
แม่นค่ะ เบอร์ 8
เบอร์ 8 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแม่เด้อพี่น้อง
ตัดหน้ามาอยู่
เป็นตัวแม่นะครับ นี่ตัวเห็นแล้วท้ายนี่ มันจักเดือนแล้วอุ้ยตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ 3 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ 3 เดือนกว่าๆ เด้อครับพี่น้องครับ
มันหมุนหากัน
เออ เอา เดี๋ยวให้ไปทางนี้
เอาอยู่ลูกวะ เอาเรียกมา
เอา นี่นะครับ โอ้ แกงหางทุกคน
อ่ะ
นี่
บ่ไปบ่ไป
เสร็จละ เออ เอาตัวมุมนี้ก็ได้ดอกมืดเนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่อุ้ย
ตัวนี้ 3,900 คือกันค่ะ
ตัวนี้ 3,900 คือกัน
แม่น
เออ กะสิมี 3,900 กับสูงสุดกะสิ 4,500 ได้อพี่น้องครับ
แม่นค่ะ 3,900 กับ 4,500
ทั้งหมด
แปดตัว
ตัว
เอาแบบนี้ค่ะ ไอ้บุญชู
บัดนี้ยก
ถ้ายกอันเหมาๆ ไปเลยนี่ เอาไปตัวละ 3,900 เพราะเอาไป 31,000 นี่ แปดตัวนี่
เออ สำหรับผู้ใดอยากจะยกฝูงนี่นะครับ แปดตัวนี่ 31,000
ออกค่ารถเอง
ออกค่ารถเอา ถืกตัวละ 3,900 หนึ่งพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ผมว่ายกนี่คุ้มได้เลยว่าไอ้เด็กควายฝูงบักใหญ่เลยล่ะครับผม
มันก็บ่ตัวน้อยแฮงนะค่ะ
แม่น จริงๆ มันตัวใหญ่ แต่ว่าผมถ่ายได้แต่มุมนี้เด้อพี่น้อง <laughs> กล้องมันติด ผมยืนอยู่ข้างกัน ชิงหัวเลยดิ เห็นบ่ กันมามุมนี้พี่น้องก็สิมืดนะครับ นี่ถืกตัวละ 3,900 นะครับ เออ เอามุมนี้นะครับเนาะ นี่
แปดตัว ตัวผู้สองตัว
เออ
ตัวแม่หก
นี่นะครับพี่น้องครับ ถืกตัวละ 3,900 ตัวผู้สองเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวแม่หกนะครับพี่น้องครับ หรืออยากจะแยกเป็นตัวก็ตามเบอร์ที่บอกไปนะครับพี่น้อง นี่ เห็นชุดนั่นห้าตัวนี่เท่าไหร่ทั้งนั้น
อันชุดนั้นห้าตัว 14,000 ขายแล้วอ้าย
โอ้ ตัวนี้ฮะ ตัวแม่จักตัวนี่
ตัวแม่สี่ ตัวผู้หนึ่ง
โอ้ ชุดนี้ห้าตัวเด้อพี่น้อง 14,000 มันถืกตัวละ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่า ขายแล้ว
ขายแล้วเด้อพี่น้อง
ขายลูกค้าเก่า
แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้เป็นฝูง งบมีหมื่น 20,000 บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้เลยล่ะ
จัดหาให้ได้เลยค่ะ แอดไลน์มาเลย
แอดไลน์มาเลย แม่น เบอร์อยู่หน้าจอก็แอดไลน์ได้เนาะ
จ้า แม่น
ครับผม
หาได้ทุกไซส์ทุกราคาเลย
ทุกไซส์ทุกราคา
แม่น ส่วนมากลูกค้าสิมายกไปเป็นฝูงจังซี่ล่ะค่ะ หลาย แม่น
เงินหมื่น 20,000 ได้บ่หน่อยตัวพี่น้อง ฝูงบักใหญ่เลย
เช้าก็ไป 12 ตัว
12 ตัว เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บัดนี้ไปเบิ่งเผือกค่ะบัดนี้
เดี๋ยวสิพาเบิ่งควายเผือกเด้อครับพี่น้องครับ มีควายเผือกให้นะครับ นี่ผู้ใดเห็นบ่ชัดนะครับ นี่ แอดไลน์ขอข้อเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ เดี๋ยวเบิ่งส่วนตัวก็ได้ค่ะอ้าย
ตัวจริงมันก็บ่ได้ตัวน้อยปานใดเด้พี่น้อง สำหรับ 3,900 นี่อย่างคุ้มเนาะ
ถืกกว่าเนื้อพุ้นละ
เนาะ
ถืกกว่าราคาเนื้อพุ้น
เดี๋ยวต่อไปสิพาเบิ่งควายเผือกเด้อครับ สำหรับผู้หาควายเผือกอยู่
ตัวนี้เป็นลูกสาวโก้เมืองเพชรได้
ตัวนี้ตัวใหญ่ ลูกของโก้เมืองเพชร
แม่น เอกสารใบหลอดครบ
ตัวนี้งามเด้อครับ ยางอ่างนี่นะครับ
ตัวนี้อ่าง
โก้เมืองเพชร เอกสารใบหลอดมีให้ ตัวนี้น้องจักเดือนแล้ว
สิเข้า 6 เดือนค่ะ
จะเข้า 6 เดือนนี่พี่น้อง แม่น สำหรับ
เอาปล่อยเลย
คนหาควายเผือกอยู่เนาะครับเนาะ ปล่อยเพิ่นย่างอยู่นี่เลยก็ได้นี่
ปล่อยเลย
นี่ ติดตอน
ไปหาหมู่
มุมนี่นะครับ สูงประมาณเท่าไหร่อุ้ยนี่ 100
น่าจะเมตรนิดๆ เนาะ นี่แหละค่ะ ประมาณ
อันนี้สูงเป็นเมตรแล้วเด้อพี่น้องครับ 100 เซนได้แล้ว ถ่ายใหญ่ๆ เงาหางใหญ่ๆ นี่แหละครับ เผือกลูกของโก้เมืองเพชรนะครับ
เอกสารครบเด้อค่ะ
เผือกสีชมพู เอกสารครบ เอาไปลูก อย่ามาลูก เหยียบเชือกเจ้าของ เดี๋ยวเด้อ เอาอุ้ย เปิดไว้เท่าไหร่
11,500 ค่ะ
ตัวนี้ 11,500 เด้อครับพี่น้องครับ ควายเผือกนะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ่งเอา มาลูก นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้านะครับเด้อ 11,500 หมื่นนิดๆ นะครับ นี่
ตัวนี้อ่างดีค่ะ นี่ อ่างดี หน้าสวย
สวยงามเลยแหละพี่น้อง ลูกของโก้เมืองเพชรนะครับ เดินมาลูก นี่ พวกนี้น่าจะชัดแน่นะครับ เอามาเลือกเอาสำหรับผู้หาควายไปเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้องครับ เอาจังมีงัวให้เบิ่งอีกเด้อครับพี่น้องเด้อ งัวอีกหลายตัวอยู่กะสิ งัวกันหลักพันคือกันเนาะอุ้ยเนาะ
งัวหลักพันน่ะ หลักพัน
หลักพันคือกันเลยล่ะ
งัวมี 11 ตัว
งัวมี 11 ตัวนะครับ
แม่นค่ะ
จะเริ่มตัวหนึ่งจากตัวไหน
ผุ่นมาแต่ผุ่นเลย
เอามาจาก
แม่น ไล่มาเลย
ทางนี้แหละพี่น้อง
ยังเบอร์ให้แล้ว ขีดเบอร์มาให้เรียบร้อย
โอ้ ขีด อันนี้เอาเบอร์ตามตัวงัวเลยนะพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ อันนั้นเบอร์ 1
อันนี้เบอร์ 1 นะครับพี่น้องครับ นี่เลข 1 อยู่ท้ายนี่ครับผม เป็นงัวตัวแม่นะครับ ไอ้น้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ประมาณ 6 เดือนค่ะ
6 เดือน
แม่นค่ะ
สูงประมาณเท่าไหร่อุ้ยตัวนี้
อาจจะประมาณ 110 เซนมั้งไง
ประมาณ 110 เซนนะครับพี่น้องครับ 110 เซน ตัวนี้อุ้ยเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ 6,500 รับเองนะค่ะ
นี่ตัวนี้ก็ 6,500 นึงไหมพี่น้องครับ ได้ตัวแขนดีอยู่ดิ สำหรับ 6,500 นะครับเนาะ ตำหนิบ่มีหยังเนาะ
ตำหนิบ่มีค่ะ
ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่เลยล่ะ 6,500 พี่น้องครับ ตัวแม่ งามพร้อมพุ่นละ นี่ 6,500 เอาเบิ่งเอาหางเบิ่งท้ายนะครับเนาะ อันนี้เบอร์ 1 นะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิอวยท้ายให้เบิ่งทางนี้นะครับเนาะ เห็นบ่ล่ะ เออ เอา เบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 1 6,500 อันนี้เบอร์ 2 ตัวนี้เลยเนาะ
แม่นค่ะ
เบอร์ 2 นะครับ เออ นี่แหละ เบิ่งไซส์ เบิ่งส่วนสูงใส่กันเอา เบอร์ 2 นี่จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ก็ประมาณ 6 เดือน 5-6 เดือนคือกันค่ะ
5 ถึง 6 เดือนคือกันนะครับ แม่นค่ะ พี่น้องครับ เป็นงัวขาวหน้าผากแดงๆ นะครับเนาะ ตัวยาวๆ สูงก็สิร้อย
ส่ำๆ กันเลยค่ะ ตัวส่ำๆ กันเนาะ
ตัวนี้เท่าไหร่น้องวิ
ตัวนี้ 6,500 คือกันค่ะ
6,500 ส่ำกันนะครับพี่น้อง แม่น 6,500 คือกันนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งท้ายเบิ่งเอาหาง เอา 6,500 นี่ ตัวงามคือกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับราคา 6,000 กว่านะครับ นี่ เบิ่งแนวหลังนะครับ
ประกันตำหนิคือกันค่ะ
ประกันตำหนิให้ ออกค่ารถเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ คู่นี้ก็ 12,000 13,000 ตัวพี่น้องนี่
13,000
เออ 13,000 นี่ เด็กว่าสองตัว ตัวแม่นะครับ นี่กะสิใหญ่ไปได้อีกหลายอยู่เด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ เบอร์ 2 เบอร์ 3 ตัวใดน้องวิ
เรียงกันไปเลยค่ะ
โอ้ เบอร์ 3 ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง สีดีพร้อมนะครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่
สีแดงๆ นะครับ ตัวนี้น้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ 7 เดือนค่ะ
ตัวนี้อายุประมาณ 7 เดือนนะครับ
จ้ะ แม่น
ตัวนี้สูงเท่าไหร่น้องวิ
สูง 120 บวกค่ะ
สูง 120 บวกนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่
ลูกของพ่อใดบุพี่น้องครับ
บ่ฮู้จักพ่อคือกันไหนเนี่ย ใบมัน
ก็เบิ่ง บ่มีเนาะ เบิ่งตัวตนเอาล่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ตัวนี้น้องวิเปิดเท่าไหร่
8,500 ค่ะ
ตัวนี้ 8,500 ได้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ 8,500 นะครับ ได้สีดีพร้อม นี่ สำหรับคนหาหลักพันอยู่กะมาเอาตัวนี้ครับ สีบักตาลเลยแหละพี่น้อง
สีบักตาลสีแดงเลยค่ะ
สีบักตาล อันนี้เบอร์ 3
ผู้ใดหาสีจังสีอยู่
ดีนะครับ เลข 3 อยู่ท้ายนะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่สำหรับ 8,500 นะครับ นี่นะครับ สำหรับผู้ใดอยากจะยกเป็นฝูงไปหลายตัว ตัวกะเลือกได้นะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็เอาเบอร์ใดไปแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้านะครับ นี่ งามๆ เลยแหละตัวนี้พี่น้อง งามทั้งสี งามทั้งราคาครับผม เล็บสวยๆ อ่ะ เบอร์ที่ 3 ต่อไปสิพาเบิ่งเบอร์ที่ 4 ครับพี่น้อง
เบอร์ที่ 4 ค่ะ เบอร์ต่อมาเลย
เบอร์ที่ 4 ตัวนี้นะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาสู้ดันว่าให้จะเข้ากัน อึบ เออ นี่ นี่เบอร์
โอเคเบอร์ที่
4
4
ตัวนี้น้องจักเดือนละ
ตัวนี้ 5 เดือนกว่าค่ะ
ตัวนี้อายุประมาณ 5 เดือนกว่า สูงเท่าใดน้องอุ้ย
สูงประมาณ 115 เซนค่ะ
ประมาณ 115 เซนนะครับ เบอร์ 4 น้องอุ้ยเปิดไว้เท่าใด
6,900 ค่ะ
ตัวนี้ 6,900 เด้อพี่น้องครับ 6,900 นะครับพี่น้อง เบอร์ 4 นี่ ว่าจากคอกของน้องอุ้ยนะครับพี่น้อง 6,900 พอเอาไปเลี้ยงได้ล่ะครับผม
แดงโบดครบเครื่องเลยค่ะ
แดงโบด เบิ่งใส่กันกับตัวนั่นไปนำนะครับเนาะ คู่นี้งามนะครับเด้อ มาคู่แรกเบอร์ 1 เบอร์ 2 กับเบอร์ 3 เบอร์ 4 นี่ก็แยกยกเอาได้นะครับ นี่ นี่ เดี๋ยว Boonchoo จะพาเบิ่งคู่กันนะครับ 8,500 กับ 6,900 นะครับ เบอร์ที่ 4 เอาเบิ่ง
แดดมุมนี้ ก็มา
ต่อไปสิพาเบิ่งเบอร์ที่ 5 ครับผม
ตัวนี้สิเป็นงัวเล่ค่ะ
เบอร์ 5 ก็สิเป็นงัวเล่นะครับเด้อ
แม่นค่ะ
ตัวนี้น้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ 4 เดือนกว่าค่ะ
4 เดือนเด้อครับพี่น้อง 4 เดือนนะครับ อายุ 4 เดือน นี่เอาเบิ่งหน้าตา เบิ่งเอา ตัวนี้เท่าไหร่นี่น้องวิ
ตัวนี้ 4,900 ค่ะ
ตัวนี้ 4,900 เด้อครับพี่น้องครับ นี่สำหรับผู้ใดหางบหลักพันเนาะครับพี่น้อง นี่มีให้เน้นๆนะครับ มีให้เน้นๆนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งด้านนี้นะครับ นี่ เบอร์ 5 เด้อครับ 4,900 เป็นงัวตัวแม่เด้อพี่น้องนี่
จ้า แม่น
งัวสาวน้อยนะครับเนาะ หลายๆคนก็สิเบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ ตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ เบอร์ที่ 5 นะครับ เอา เล็บแข้งขาสวยๆเลยล่ะครับผม นี่ ต่อไปเบอร์ที่ 6
เบอร์ 6 กับงัวเล่คือกัน แม่เล่
6 กับงัวเล่ สาวน้อย เป็นสาวน้อยคือกันนะครับเด้อตัวนี้ เป็นงัวสาวน้อยคือกัน ตัวนี้น้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ประมาณ 3 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ 3 เดือนกว่าเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้น้องอุ้ยเปิดไว้เท่าไหร่
3,900 จ้ะ
ตัวนี้ 3,900 เด้อพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดหาหลัก 3,000 นะครับพี่น้องครับ จะได้งัวไปเลี้ยงเป็นตัวแม่กะมาเอานะครับ 3,900 นะครับ ออกค่ารถเอานะครับ นี่สีจริงๆเป็นแบบนี้นะครับเด้อ
มันอยู่มืดอาจสิบ่เห็นสีจริงนะคะ อันแอดไลน์มาเบิ่งเพิ่มเติม
แอดไลน์เบิ่งเพิ่มเติมได้
ขอเบิ่งก็ได้ค่ะ
นี่เบอร์ 6 ด้วยพี่น้องตัวนี้ เบอร์ 6 นะครับ นี่ มาเลือกเอา ตัวเบอร์ 7 ครับอันนี้
ตัวนี้เลยค่ะ เบอร์ 7
เออ เบอร์ 7 เอาตัวนี้ก็งามดี ตัวหัวโล้นธรรมชาติพร้อมหมดละ ตัวนี้น้องจักเดือนละ
ตัวนี้ 5 เดือนกว่าค่ะ
5 เดือนกว่าเด้อพี่น้อง
แม่น
5 เดือนกว่านะครับ ตัวนี้โบดนะครับ
โบด
5 เดือนกว่าๆ
หูเด้อ
หูบ่ตัวนี้ เออ ยืนเคียงทีนี้ ตัวนี้น้องอุ้ยเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้นี่ 5,500 ค่ะ
ตัวนี้ 5,500 เด้อครับพี่น้อง เลือกเอา 3,000 กว่า 4,000 กว่า หรือ 5,500 เนาะครับ
มื้อนี้สำหรับคนงบหน่อยเลยมื้อนี้
สำหรับคนงบบ่หลาย หลักพันนี่พี่น้อง
หลักพันทั้งนั้นเลย
นี่ เลือกเอา นี่ อันนี้เบอร์ 7 นะครับเด้อ
จ้ะ
เลข 7 อยู่นี่นะครับ นี่ เป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้อง ขอบหูดำ เครื่องดำนะครับ โอ้ นี่ โอ้ จิพาเบิ่งแค่ชัดนะครับ เบอร์ 7 เบอร์ 8 ครับน้องเว้ยบัดนี้
นั่นน่ะ นี่
เบอร์ 7 เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเบอร์ 8 เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็คือกัน ด่างๆ คือกัน
ตัวนี้ก็คล้ายๆ กันกับตัวเบอร์ 7 นะครับพี่น้อง
คล้ายๆ กัน
สมมุติ คล้ายๆ กัน แฝดว่ะ บนคือกัน สีคล้ายๆ กัน โครงสร้างรูปร่างคล้ายๆ กัน ตัวนี้น้องจักเดือนเบอร์ 8
5 เดือนกว่าค่ะ
5 เดือนกว่า
แม่น
ตัวนี้สูงเท่าไหร่น้องอุ้ย ถึง
น่าจะ 100
เบียดๆ พุ้นนะครับพี่น้อง
100 อยู่ค่ะ
100 อยู่ดอกเนาะ
100 นิดๆ ได้อยู่
นี่ น่าจะ 100 เซนได้ เมตรแล้วล่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ตัวนี้น้องอุ้ยเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ 5,500 คือกันได้กับตัวนั้น
เบอร์ 7 กับเบอร์ 8 แม่น 5,500 เด้อพี่น้อง เอา สำหรับงบ 10,000 ก็ได้ตัวแม่สองตัวนี้นะครับเนาะ หมื่นกับอีก 1,000 นะครับ นี่ได้แฟนซีไปพร้อมนะครับ ขอบหูดำเครื่องดำ อ่ะ นี่นะครับเด้อ
หูหลายบ่ย่างไปใส่เสีย
นี่ นี่นะครับ ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องครับ แต่ละตัว นี่ คัดมาให้สำหรับผู้หาหลักพันนะครับเนาะ นี่ละ 5,500 เบอร์ 9 ครับบัดนี้
ตัวนี้แหละ
เบอร์ 9 เป็นงัวขาว
งัวขาว
ตัวแม่เด้อพี่น้อง งัวขาวเบอร์ 9 ตัวนี้น้องจักเดือนละ
ตัวนี้ 4 เดือนกว่าค่ะ
4 เดือนกว่าๆ เด้อพี่น้องครับ 4 เดือนกว่า ตัวนี้อุ้ยเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอา 4,900 อ้าย
ตัวนี้ 4,900 เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้สูงถึง 100 ถึงเมตรบ่อุ้ย
ถึงอยู่นะอุ้ยว่า
เออ เทียบกับไอ้
ถึงค่ะ ถึง
นี่ มันก็สิเพียงแอวคนน่ะพี่น้อง
ถึงอยู่ค่ะ
นี่ถึงอยู่หน้าผากแดงๆ นะครับ 4,900 ตัวแม่เด้อครับเด้อ ตัวแม่ เล็บไม่มีปัญหา เอาผู้ใดหาใส่เล็กๆ นะครับ
สำหรับไซส์มินิ มินิคนงบหน่อยหรือว่างบหลาย
ไซส์มินิ
งบหลาย อยากได้หลายตัวจังซี่แหละค่ะ
ครับผม นี่ หรืองบหลายอยู่แต่ว่าอยากได้งัวหลายตัว
แม่น อยากได้งัวหลายตัว
ยกคอกนี่ บ่กี่บาทที่พี่น้องยกเป็นฝูงไปนี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
10 เท่าใดตัวอีก
งัว 11 ตัว
11 ตัวไหมพี่น้องครับ นี่ อันนี้
มันนี่เบอร์ 10
เบอร์ 10 เท้าโบดเด้อครับพี่น้อง
เท้าโบดตัวนี้สวย
ตัวนี้งามนะพี่น้อง โครงสร้างดี นี่ นี่ ขอบหูดำๆ โบดจัดเลยล่ะ เบอร์ 10 น้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ 4 เดือนกว่าคือกันค่ะ
4 เดือนกว่าเด้อพี่น้องครับ เท่าใดนี่น้องอุ้ย
ตัวนี้ 5,500 ค่ะ
ตัวนี้ก็ 5,500 เด้อพี่น้องครับ เอาหมู่จังซี่ไปแต่ละตัวบ่มีขาดทุนพี่น้องครับ
บ่ขาด อ้ายเลี้ยงได้ก็บ่ขาด
เลี้ยงได้ก็บ่ขาดครับผม นี่ นี่ เอาไปปล่อยไปได้ไปใหญ่ตัวนี้ไหม นี่ อันนี้เบอร์ 10 เด้อครับเด้อ 5,500 หนึ่งเด้อพี่น้อง นี่
สวยๆ มีแต่ตัวฮู้ๆ แหละค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองเลยสำหรับผู้หางัวเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ นี่ ซื้อจังหวะนี้แหละพี่น้อง นี่ เบอร์ 10 ตัวต่อไป
เบอร์สุดท้ายตัวผู้
11 ก็สิเป็นตัวผู้ตัวเดียวนี่นะครับเด้อ
ผู้ชายคนเดียว
มีผู้ชายคนเดียวนะครับ คือนอนอยู่ฮู้แท้
ว่าสิเป็นเมืองลับแลบ่ได้เป็นซ้ำ
เออ บ่ได้เป็นซ้ำ
<laughs>
อันนี้เบอร์ 11
แม่น
น้องจักเดือนละ
ประมาณ 2 เดือนกว่า
ประมาณ 2 เดือนกว่าเด้อพี่น้องครับ งัว 2 เดือน ให้พี่น้องทายในใจไว้ตัวนี้ ผมกับท่านได้ฮู้คือกันแหละ เดี๋ยวเพิ่นสู้ออกมาทางนี้ก่อน ถึงสิได้เห็นชัดๆ นะครับ เออ นี่ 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 เห็นละ อะไรเว้ย เออ อ่ะ นี่ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ 3,500 ค่ะ
นี่ ตัวนี้ 3,500 เด้อครับพี่น้องครับ 3,500 เป็นตัวผู้เด้อครับเด้อ ประมาณ 2 เดือนกว่านะครับเนาะ 3,500 นะครับ 3,500 อ่ะ ออกมาทางนี้ลูก ออกทางพุ้น เออย่าง
ไปแดดลูกไป เร็ว
จะออกไปหาแดดพุ้น
เออ
เดี๋ยวนะ นี่นะครับเด้อ 3,500 พี่น้อง เป็นตัวผู้เด้อตัวนี้พี่น้องครับ อ่ะ เลือกเอายกฝูงไปโลด เบิดนี่เท่าไหร่เว้ย มีโปรโมชั่นลดให้บ่
บ่ทันได้คิดราคา เดี๋ยวคันผู้ใดอยากเหมาๆ ก็โทรมาหาลดได้ค่ะ คันเอาเบิดคือลดได้
คันเอาหมด 11 ตัวนี่ลดได้เด้อครับ ลดได้ เดี๋ยวสิคิดราคาให้อีก สิรวมกันแล้วก็จับ
แม่น
หารลงให้อีก ลด
แม่นค่ะ
ค่าส่งให้อีกนะครับ ที่ลดให้
อาจจะซอยเป็นค่าส่ง อาจจะเป็นส่งฟรีจังซี่ก็ได้
ครับผม
จ้ะ
ก็น่าจะมีให้ส่ำนี้นะครับ
แม่นค่ะ แม่น
ย้ำนะครับ งัวกับควายนี่มีมาตลอด อยู่แบบนี้ตลอดแล้วครับ อยากจะได้หลักพัน ทักมาได้ โทรมาได้นะครับ
แค่บ่ได้ถ่ายคลิปซื่อๆ
แม่นครับ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ